สิบแปด ปีที่รอคอย ถึงแม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมานานแล้วถึง สิบแปด ปีแต่นุ่น สุทธิภาคงแนวดีไอดอลสาวอารมณ์ดียังคงจดจำหนึ่งในความทรงจำพิเศษ ในตอนที่ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับซี ศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์พระเอกหนุ่มขวัญใจเอาไว้ได้อย่างแม่นยำ โดยเรื่องราวความประทับใจดังกล่าวได้ถูกนำมาแชร์ผ่าน อินสตาแกรม เอ็น โอ โอ เอ็น เอส ยู ที ที เอช ไอ พี เอช เอ ของนุ่นสุทธิภาหลังจากที่เจ้าตัวมีโอกาสทำงานร่วมกันกับซี ศิวัฒน์พร้อมกันนั้นยังได้มีการแนบภาพถ่ายสุดน่ารักเมื่อ สิบแปด ปีก่อนมาให้แฟนๆชมกันอีกด้วย สิบแปด ปีที่รอคอยบอกพี่ซีว่าเราเคยเจอกันเมื่อนานมากแล้วนานมากๆตอนงานรับปริญญา ตอนนั้นยังไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่ในวงการบันเทิงเลยด้วยซ้ำ เด็กมากกกและรูปนี้คือครั้งที่สองที่ได้เจอพี่ซีอีกครั้งคลิปออนวันนี้ตามไปดู YouTube นุ่นสติฟได้เลยครับบก ขณะที่ทางฝั่งของซี ศิวัฒน์หลังจากทราบเรื่องราวดังกล่าวเจ้าตัวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับนุ่นสุทธิภาเช่นกันว่า ฮ่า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 เพิ่งเข้าไปดูมีเด็กน้อยแอบปลื้มว่ากล้ากกกกกซึ่งก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาเห็นต่างพากันฟินกับโมเมนต์นี้น่าดูเลยทีเดียว